บรรยากาศตลาดนัดเช้าวันพุธ ตลาดนัดบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนองผือนำกันครับ แตงโม 4 ลูก 50 บาท โอ้ เพิ่นมัดเป็นถุงเป็นถุงเลยล่ะ ถุงละ 4 หน่วย อันนี้ก็ลูกละ 20 เนาะ ลูกละ 20 บาท
สามลูก 50
โอ้ แดงงามตัวนี้มันเพิ่นปอกโชว์นี่ แตงโม แตงโมทางเข้าตลาดนัดเฮานี่ครับ อันนี้ ถุงละ 30 บาท ขนม คือนั่งเป็นตาสะเวินสำบายดีแท้แม่ <laughs> เออ นั่งเหยียดขาเป็นตามีแฮงเลย โอ้ หมากพริกหมากเผ็ด หมากพริกหมากเผ็ด โอ้ย อันนี้ก็ยังอยู่เนาะ ยังมีอยู่เนาะ อันนั้นไข่มดแดง โอ้ เป็นไข่ฝาก ไข่มดแดงแม่เป้ง 50 บาทบ่ครับ 50 บาท ครับ ไข่มดแดงแม่เป้ง หอมแห้ง อิหยัง โอ้ ส้มผักเสี้ยน แตงน้อย
ค่ะ แตง แตงสวนค่ะ
แตงสวน ถุงละ 20 บาทครับ
ค่ะ ได้กี่โปมค่ะ
โอ้ ตัวนี้คือหน่อยไปแต่อันนั้น
แตงกวาค่ะ
โอ้ หน่วยน้อยๆ กัดปอกๆ กินกับก้อยเนาะ แตงสวน ถุงละ 20 บาท หมากพริก หมากเผ็ด หมากแข้ง หอมแห้ง อ๋อ โอ้ แดดก็กำลังออก มื้อนี้แดดคักพี่น้องเอ้ย แดดหลายมื้อนี้
เอาเนื้อ เอาเนื้อ
เป็นตาแพงจะได้เด็กน้อยๆ โอเค โอ้ คนกำลังไปกำลังมากำลังมาหาซื้อหาขาย บรรยากาศกำลังคึกคักครับ ทุกเช้าวันพุธ ตลาดนัดบ้านหนองผือ โอ้ ปิ้งย่าง ย่างปิ้ง ไม้ละ 7 บาท สามไม้ 20 หมูสะเต็กนี่เนาะ เขาเอิ้น
หมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้ง โอ้ <laughs> หมูปิ้ง บ่แม่นหมูสะเต็ก ข้าวเหนียวก็มีครับ
ข้าวเหนียวก็มี
และอันหมกหยังนี่
ส้มปลาตอง
ส้มปลาตอง โอ้ 15 บาท ส้มปลาตอง โอ้ เพิ่นเขียนไว้อยู่ ส้มปลาตอง
สมัยเช้าแม่เอาจักไม้แม่
จ้า พ่อประจาน้ำพูดถึง เดี๋ยวเลย
เล่นกีฬาก็สูงแล้ว
อืม
หม้อใดล่ะคะเดี๋ยว
ไม่เล่นตะกร้อเหรอ
เศร้าล่ะ
อ้าว
เอาเขาให้แน่เด้อหน่อย จ้า
ค่ะหนูเด้อค่ะ ไปก่อนค่ะ
อ้าว กินก่อนตายก่อน
สายท่านที่เด้อ
อย่าฆ่าหนูเด้อ
ขูดได้ปอกได้ครับทั้งขูดทั้งปอก
อืออิหยังน้อนี่น้อยเนาะ
อันนี้ขูดบักฮุ่งครับ
คือดีแท้
ขูดดีๆด้วยตา นะฮะเส้นงามปานย่ำใบเลยปอืกเปลือก
อ ม อืม โอ
ปอกได้ขูด้ได้ใช้
แนวขูดหน่อไม้เอ๊ยขูดบักม่วงบักหุ่งก็ได้ตั่วนี้
เป็นแต่หน่อไม้ เส้นงามเลย
โอ้
เส้นปานย่ำไว้เลยพอดี
โอ้เส้นงามเนาะ
<laughs> ขูดหน่อไม้ก็ได้ครับขูดหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มอันนี้50
อันจักบาทล่ะแนวนี้
บาทครับ
50 บาทโอ้
อันนี้แบบดีเด้ เป็นสแตนเลสแท้ครับบ่เป็นสนิม
โอ้ แนวขูดบักหุ่ง
คมดี
ครับ ขูดหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็คือสิง่ายเนาะ
ปอกบักฟักก็ได้เด้บักฟัก
โอ้
ใบมีดมันแข็งมันนะ
ครับๆอืม
ฟักใส่แกงไก่ฟักทองบักอึ
ครับ
ใช้ง่ายสะดวกใช้ปอกเปลือก
ครับ ไก่ปิ้งปิ้งไก่ ไก่ปิ้งแซ่บเบิดลือโลก นานๆมาพ้อเพิ่นเทื่อหนึ่งโอ้ยเอื้อยเก่งมามื้อ ว่าแต่มาเลา เอาแท้เดะนี่อ้ายเก่งเลามักกินเดะไก่ปิ้งแซ่บเบิดลือโลกเลาว่า <chuckles> อุ๊ยควร มีข้าวเหนียวนำพร้อม อืม
เอาแยกกันนี่ดิ
อื้อเนาะ ขนมครก กล่องละ20 บาทขนมครกป๊าดหลายหน้าหลายอันนั้นอยู่เด้อครับ20 บาทขนมครกหลายอย่างเอ๊ยหลายหน้าพู้นนะ หน้าเผือกหน้ามันหน้าข้าวโพด หน้าต้นหอม อือ โลละ90 บาท ถั่วเรียน
หน่อยบ่มี ไปเอาขนมโคกมาไป
อืม
สมัยจะจีบ มันยังกินนางไทยใช่ครับ
ไว้นางเขาบ่มีด้วย บ่พูดตาเบิ่งบ่
ครับผม
โอ้มาสร้างถามบ่คือมึง มีเทศ เว้นบ่ทำเทศ บ่ คืออันละ มีเทศ
<chuckles> บักหมี่น้ำใหญ่เพิ่นว่า ทุเรียน อืม โลละ90ว่าซั่น <chuckles> หลานน้อยสนใจอั่น
ครับผมขอบคุณครับ
บักแตงเนาะ แตงถุงละ20บาท กับข้าวถุงกับข้าวสำเร็จ แกงหน่อไม้ หาเบิ่งบ่มีส้มปลาน้อยเนาะ
บ่มีจ้ะ บ่ได้เฮ็ดแต่เก่าก็เฮ็ดอยู่
บ่ได้เฮ็ด บ่
เดี๋ยวนี้มันบ่มีปลาซิว
โอ้ บ่มีปลาซิวก็เลยบ่มีปลาน้อย
อา
มีแต่แนวลาบก้อยเนาะ
แม่น
ลาบก้อยหมกหยังนี่ซั้น
หมกเขียดน้อยกับหมกไก่
โอ้หมกเขียดน้อยหมกไก่หมกละ20บาทหรือ 30 หมกละ 20
จ้าหมกละ 20 บาทหมกเขียดน้อย
โอ้20บาท20บาทหมกหนึ่ง จ๊ะเอ๋หม้องเก่านี่ล่ะมาพ้อกันอีกแล้ว
สดสด
สดๆเออ
สดทุกตัว
กุ้งเต้น ถ้วยละ20
ตัวละ 20 บาท
3 ถ้วย 50คือเก่า อืม
ตัวละ20 ก็ขาย
กุ้ง <chuckles> กุ้งเต้นถ้วยละ20พู้น
สดสดพร้อม
เออ
ทั้งปวดทั้งปอกเลยจ้ะ
อืม กุ้งน้อยกุ้งเต้นเนาะ อันนี้กบ โอ้ทั้งมีทั้งแม่กบมีฮอดลูกกบฮวก ป๊าด ฮวกๆๆ จานจักบาทล่ะแม่ละพร
จานละ 50ครับ
จานละ50บาท โอ้ยฮวกงามๆ โอ้ ตัวกบก็มี ป๊าด ไปเลาะเบิ่งข้างในกัน บ่ทันไปไกลนะ โง่แนมมาเบิ่งหม้องโอ้ยคนมักขนาดเลยหมากทุเรียน ผู้ใดเห็นก็แวะ ถั่วเรียนทุเรียน โลละ90บาท <chuckles>
อันละ10ละ10
10 บาท
อยู่หมองเดียวอันละ10
ขนมข้าวต้ม แต่บ่มีข้าวต้มเนาะมีแต่ขนม
ครับข้าวต้มไม่ได้ห่อมื้อนี้
เออ <laughs> ฮอด
อันละ10ละ10ครับ
10 บาท ขนมหลายอย่างหลายแนวตัวนี้
อันละ 10 บาท
ข้าวปาดข้าวเปิดก็มี
ข้าวปาดก็อยู่ดี
อืม
57
โอ๊ย มาพ้อกันอยู่พี้ มาไกลคือกันเนาะยายเนาะ อืม ไปทั่วทีป <laughs> คือกันแหละผมก็ไปทั่วทีป อืม
ร้อยเดียวทุกจานด้วยครับร้อยเดียว เป็นลูกตามป่ายเลย
ผักนางอ่างหญ้า อันนี้อิหยังเกาะขี้ยางออยไฟอันนี้ แมงสะดิ้งจิ้งหรีด อืม
โง่จริงดี
สดๆ
ขีดจังไดล่ะ
ขีดจั่งใดล่ะพ่อ ขีดละ20แมงสะดิ้งจิ้งหรีดตัวสดๆขีดละ20 บาท อันเพิ่นคั่วแล้วก็ ตองละ20 บาท แบบรวมแบบบ่รวมก็20 บาทคือกัน ซื้อแล้วกินโลดตัวนี้ อือฮึ
มันเงื่อนไขจังไหนแม่
โทษครับ อืม ขิงน้อย อืมหมากแข้ง ต้น หอมผักชี
เอาเลยค่ะถุงละ50 บาทเอาใบใหญ่
ฮะ
ถุงละ50สองถุง100
นี่บ่50 บาทปะติโธ่หน่อยบักใหญ่หน่อบักใหญ่เว้ย
จ้ะลดให้อีกก็ได้ สองนอก็คุ้มค่าเลยดิ สองสามโล
ป๊าด หน่อไม้อิหยังมาหน่อใหญ่โพด <chuckles> บ่เหลือเถอเถิด
เจ้าไป
ฮะ
เจ้าไปแห้งสิคักกว่านี้
ต่อไปให้คักๆกว่านี้บ่ โอ้หน่อบักใหญ่ ถุงละ50 บาทบักใหญ่เลยโอ้พี่ๆๆๆตัวอยู่นอกถุง ปาดโธ
อัน่นี้แกงนี่ จืดไว้ไหวนี่แซ่บเลย
โอ้
พัดก็ได้ตัวนี้
อืมหน่อใหญ่เนาะบ่เหลือเถอเถิดเลย
มีไม้คน
กองละ50คือกันบ่นี่
มันจะหอม
โอ้ยพุ่นน่ะ
บัดตัวนี้มันหวาน
หวานเนาะหน่อไม้หวานบ่โอ้ โอ้
ค่อยเอ็ดกินข้าวเดี๋ยวคืนนี้ขนาด
เออ หน่อไม้หวานหน่อไม้หน่อบักใหญ่เลยแต่ว่าเอากล้วยไปกินนำทางก่อน
อันนี้วีละสาวอันนี้ 30
วิ อะฮะผักนางอ่างหญ้า บรรยากาศ ตลาดการค้าการขายทุกเช้าวันพุธ ตลาดบ้านหนองผือตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐ มื้อนี้เป็นคนสีบางๆคือสุนัขเนาะสุนัขคือจั่งคนหลาย
นัดมีคนบ่หลาย
อืม แต่หลายตลาดเดะก็คนบ่ค่อยหลายแนวนี้จักเป็นยามมันบ่
แม่นก็เพราะว่าหน้าลงให้ลงหน้าพอดีแล้ว
โอ้สิแม่นล่ะ
เสียยามันกัน
อืม อา ปาบ่ได้เนาะอันมาดีขนาดยามมันน่ะแมงอันนี้
หาบ่ได้
เออ ยามมัน ยามมันคือว่าล่ะ <chuckles> แมลงวันเนาะ อา
อยู่กับเขา มองลงใหม่มกไก่
หมกหน่อไม้หมกไก่
อ้อมหอย อ้อมหอยเอาฝาออกอย่างดี
บ่มี
บ่มีฝา
ฮะ
หอยเอาฝาออกเออหอยจูบหอยหยัง
หอย อ่อมบ่นี่
เอาฝา
อ่อมหอยบ่มีฝาว่าซั่นจั่งใดน้อ
ต้มละขีดออกหน่อยหนึง
โอ้บ่
ขีดฝาเออมันจะกินง่าย
จักบาทล่ะ
20 บาท
20 บาท
เออ
เออเอามาลองเบิ่งอันหนึ่ง <laughs>
บ้านข่อยขายดีแต่นะ
เออ
บ้านนี่ก็
เจ้าเว้าแปลกว่าอ่อมหอยบ่มีฝา
บ่มีข่อยคิดออกเบิด
อืม เออ
ย่านเขาเจ้ากินยาก
เออ20 บาทอะ อุดหนุนเพิ่นก่อนถุงหนึ่ง เดี๋ยวๆหมากต้อง
มัดละจักบาทหั่น
มันละ20จ้ะ
มักต้องเอาไปตำหน่อย
แม่น
เออ หมากต้องหมากกะท้อนเอาไปตำ
อันนี้
อืม มัดละ20 บาท
มันเน่าบ่
ผู้เนาได้สวยเอา
อืม
สวยเอา
ใช่คือได้ละ
อืม
นั่นก็มีส่วน ใช่ที่บ่เออ นกบ่มีหยัง แต่ว่า
บรรยากาศตลาดมื้อนี้เป็นสิจั่งใด คือบ่คึกคักคือเคยมา คนอยากบางแหน่เด้อครับพี่น้อง วันพระอีกบ่มื้อนี้ โอ้ย พ้อคนบ่ค่อยไปค่อยมา แต่ก็มีแหน่อยู่
เจ้าน่ะ34พ่อใหญ่ เดี๋ยวว่า36เอา36มาให้เจ้านั้นบ่ได้36น่ะแม่ใหญ่
ลูกนี้ทุกไม้จ้า
ไก่ทอด โอ้ มันทอดอยู่นี่เลย ทอดสดๆเลย กระทะบักใหญ่เลย บู๊ย เดือดปุดๆ
ไก่ย่าง25จ้า หนังไก่20จ้า สามไม้ 30
จัดวางจัดโชว์จัดแขวนกันอย่างสวยงามนะครับ
หนังไก่กรอบ
คุณที่รักได้เลือกกันแบบง่ายๆ ขายรองเท้าคู่ละ 60 บาท วันนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วนะฮะ จะเอากี่คู่กี่แบบบอกพี่แว่นแกเลยนะฮะ รองเท้าแบบสวมรองเท้าแบบคีบสไตล์โดดเด่นทุกคู่ราคา 60 บาทเท่านั้นเองครับ สินค้าส่งตรงจากโรงงานส่งตรงถึงมือคุณแล้ววันนี้ใส่ถุงกันด้วยนะครับ ค้นเบอร์ค้นสีไม่เจอบอกพี่แว่นแกได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
บอกพี่แว่นแกได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจแกหรอกนะ
หนังด้วยใช่ไหม 70 บาทจ้า
ตามมาติดๆกับรองเท้าคัชชูคู่สวยๆ รองเท้าหุ้มส้นแบบ
ไปหัดปากมาก่อน บ่มีผู้ใดลงมาห้อยเสียง
ย่านว่า
เดี๋ยวจะซุปหน่อไม้อีหยังนี่
ต้นลาบผักกระจอง แบบลาบเผาหั่นน่ะลูกเออ
บ่
ใส่ป่นใส่อันนี้ เออ ต้นนั้นส้มใส่ป่นปลาใส่
ลาบหมากกระจอง
แม่น อย่างละ 10 นี่ล่ะตัวหมกหน่อไม้สด หมกไก่
หมกหน่อไม้สด หมกไก่ ลาบกระจองจะใส่ป่นหยัง
ใส่ป่นปลา ปลาดุก
ปลาดุก จะบ่มีอันนั้นบ่ อ่อมหวาย
บ่ได้ บ่ได้ซื้อหวาย
เอ้ย สุกว่าเขามาซื้อ ซื้อกับเจ้านี่ตัวลืมไป
เออ
บ่มีหวายบ่
มี บ่ได้หวายเจ้าของ
โอ้
งวดนี้บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อแล้วก็บ่ได้ไปหาของเจ้าของนำ
โอ้โห โอ้ หลายอย่างหลายแนวเนาะ ลาบหมากกระจองก็มี
ลาบผักกระจองคือกันกับ
ลาบผักกระจอง แล้วก็ลาบไก่บ้าน เหลือไก่บ้าน คนละ 10 บาท มีผักใส่น้ำ
มีแมงดาอยู่
บ่ได้ใส่แมงดา
เออ แล้วก็ตัดบอก เออ แล้วก็ตัดว่าม่วนมานี่
อันเจ้าว่า
มีอ่อมหวายอยู่บ่ครับ
นี่
เออ ผมก็ว่าแนมมันคือ <laughs> ถุงจักบาทเนี่ย
ถุงละ 20
เออ เอาอยู่ครับถุงหนึ่ง หมกหยังซั่นนี่
หมกไก่
หมกไก่ เอาแต่ตัวนั้นละ ไหนอีหยังซั่นตัวนี้
อันนี้แกงเขียดน้อย
โอ้ เอานั่นละ อ่อมหวายนั่นละ
จุ่มเลยพี่นะนี่
หมกละ 20 บาทเนาะ เออ ถุงละ 20 บาท
อันนี้ของหลิว หลิวขาย
โอ้ ของหวาน
ขายตัวละ 300กว่าบาทกับ200กว่าบาท
ของหวานลอดช่อง
บ่ได้ขายตัวนี้
10 บาทหลอด
ขายบ่ไม่ต้อง
เบ็ดคัน คันเบ็ด อ้อ คือมีอันสั้นอันยาว
ค่ะแล้วแต่ผู้มักสันมักยาว
โอ้ อันยาวนี่ใส่ปลาค่อ โอ้ ใส่ปลาค่อใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งแม่เดี๋ยวเบิ่ง
อันละ มัดละ90 บาท ติบข้าวก็งามงาม หม้อนึ่งข้าว หม้อนึ่งข้าว ของใช้ในฮั้วในสวนในครัวเรือน บรรยากาศตลาดวันพุธ ออกมาทางนอกทางหน้าเทศบาล โอ้ ปลาร้าปลาแดก ปลาร้าปลาแดกบ้านเฮา แนวแซ่บ
เดี๋ยวนี้เขามีระบบนี่แล้ว
ของคุณหมอจะฉีดยาเด้
แถมค้ำมันแล้วก็แถมกระทิงแดงให้ทั้ง
ออกมาสุดท้าย ท้ายสุด ทางตลาดใหญ่สุดตลาดทางหน้าเทศบาล เบี้ยผัก เบี้ยหมากไม้ เบี้ยหลายอย่างหลายแนว อยากได้อิหยังมาเลือกเอาได้เลยครับ โอ้ พุ้นน่ะ
แม่ไม่ไป
มีหลายเลย
เอาไปเรียกเข้าใบที่เก่าล่ะ มันจะไปซื้อหยังก่อนก็ได้ จังมาให้ก็ได้
เบี้ยผัก มะเขือ บักหุ่ง อู้ หลายตัวนี้ หลายพันธุ์หลายหยังหลาย โอ้ อิหยังสาลิกาลิ้นทองก็มี อิหยังบุล่ะครับ บรรยากาศการค้าการขาย ตลาดนัดทุกเช้าวันพุธ บ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม ให้สไตล์ไทบ้านเนี่ยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ